พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีบรรยายพิเศษหัวข้อการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏให้กับบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรี ที่หอประชุมสิริรำไพพรรณมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีบรรยายพิเศษหัวข้อการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏให้กับบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีโดยมีนายธวัชชัยนามสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีผู้ช่วยศาสตราจารย์ไวกูลทองอารามอธิการบดีพลตำรวจตรีพดุงศักดิ์รักษาสุขผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีและบุคลากรของมหาวิทยาลัยให้การต้อนรับและร่วมรับฟังการบรรยาย พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีกล่าวว่าด้วยพระมหากรุณาธิคุณและสายพระเนตรอันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาและทรงมุ่งหมายให้การศึกษาสร้างคนไทยให้มีคุณลักษณะสี่ประการได้แก่มีทัศนคติที่ดีและถูกต้องมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็งมีอาชีพมีงานทำและเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัยอันเป็นส่วนสำคัญในการสร้างความมั่นคงให้กับประเทศกอบกับการเสด็จพระราชดำเนินพระราชทานปริญญาบัตรให้กับบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏตลอดระยะเวลากว่า สามสิบ ปีที่ได้ทรงติดตามและทอดพระเนตรเห็นศักยภาพอย่างเข้าพระทัยลึกซึ้งถึงแก่นแท้ของมหาวิทยาลัยราชภัฏที่จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นแหล่งผลิตครูที่มีคุณภาพเป็นแหล่งความรู้วิชาการและเป็นปราชญ์แห่งการพัฒนาท้องถิ่นอันเป็นกลไกสำคัญที่จะสามารถเข้าถึงต้นตอแห่งปัญหาของพสกนิกรของพระองค์ในแต่ละท้องที่และสามารถดำเนินการแก้ไขและพัฒนาอย่างมุ่งเป้าเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกด้านจึงทรงมอบหมายภารกิจให้องคมนตรีแนะนำมหาวิทยาลัยราชภัฏให้ทำงานให้เข้าเป้าในการยกระดับการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นในท้องที่ตนด้วยการพัฒนาระบบการศึกษาพัฒนาครูอย่างมีคุณภาพและพัฒนาโรงเรียน จากนั้นเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีได้พบปะผู้นำนักศึกษาประธานสภานักเรียนนายกองค์การนักศึกษาและนายกสโมสรนักศึกษาภาคปกติทุกคณะ